สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะสนามวันนี้เราจะได้รับเป็นปูนะครับได้ตีกับปูแต่ปูไม่โหดนะค่อยดีขึ้นหน่อย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์มและล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ 30 บาทเท่านั้นหากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย โอเคฮะ augment อันแรกของเราเลยครับมีแต่ล็อกสายทั้งนั้นเลยเราข้ามไปไม่อยากปิดกั้นตัวเองอ่ะเปิดใจไปเคลียร์ไม้ดีกว่า ก็ทำตัวให้ว่างใน bench นะครับสัก2รอบเราก็จะไปเวล5ได้เลยตอนนี้ก็เก็บเงิน20เลยครับ แน่นอนครับเราสู้ใครไม่ได้แน่นอนนะแต่เราคือเก็บเงิน ส่วนรอบนี้ครับก็ใส่ตัวให้เต็มไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องแพ้ก็ได้เราขอแค่ไม่มีตัวในช่องเก็บตัวหรือ bench นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิด bruiser ขั้นหนึ่งได้โกสลี่มาด้วย1คัด ทีมนี้เบฮมอสนะครับได้2ดาวมา1ตัวเก็บเงิน20เหมือนกันนะแต่เขาเวล3ซึ่งไอเทมก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาเป็น Augment Edge of Night แพ้ไปฮะ เรียบร้อยครับไปเวล5เรียบร้อยและกับเงิน30รอบนี้คงไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะไปแบบนี้แหละ เจอกับเฟดนะครับ augment มาเพิ่มจำนวนตัวเฟดมากขึ้นนะก็เหมือนเดิมครับแพ้ไปเหมือนเดิมฮะสู้ใครไม่ได้ฮะตัวแบบนี้เล่นแบบนี้ <laughs> ไอเทมที่น่าสนใจมองไว้ก็จะเป็นถุงมือเลยครับมาเป็นทีโม่อะแต่มีตะหลิวอะเดี๋ยวเอาตะหลิวก่อนแล้วกันไม่แน่ใจว่าสร้างเป็นอะไรดีเสียดายทำเป็นฟอร์จูนไม่ได้ฮะ ตอนนี้เราเวล5อยู่แล้วนะครับไม่ต้องลงเลเวลนะไม่ต้องพลาดเหมือนคราวที่แล้วอ่ะเดี๋ยวขายเคทลินทิ้งไปนะครับเราเก็บเงินได้40โดยรวมก็ปล่อยแพ้5รอบคุณเก็บเงินได้50คุ้มไม่คุ้มก็ลองดูกันว่าแต้มเหลือเท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยครับได้50เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก็คือยังไม่สามารถลงเลเวลได้รอบต่อไปก็ต้องแพ้อีกอาจจะต่อไปก็แพ้อีกนะฮะแพ้ยาวๆยาวๆไปเสียดายไม่ได้เปิดฟอร์จูน แต่เดี๋ยวเลเวลเราจะเร็วนะครับแป๊บเดียวไป8ซึ่งก็ต้องไปวัดตัวข้างหน้าฮะว่าจะมีตัวอะไรให้เราเล่นบ้างนะรอบนี้ครับเจอกับ augment ฮะที่เก็บดอกเบี้ยได้สูงสุด3บาทเท่านั้นนะฮะเก็บเงินแค่30แล้วได้เงิน2ทองต่อรอบนะครับอันนี้ก็ไปเวลเร็วอยู่นะ โอเคเลยฮะได้ลงเลเวลแล้วตอนนี้ได้เจอกระปูด้วยก็อาจจะไป 7 ได้เร็วมากๆลองดูหน่อยฮะมี item อะไรที่น่าจะใส่ให้แท้งก่อนได้บ้างฮะไม่มีเลยฮะดูทรงโอ้โหของเวทเวททั้งนั้น
But I will finish them.
4 บาทเริ่มมาแล้วนะครับแต่เป็น Morgana นะฮะแล้วก็ฟอร์จูนตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ขาดอีก1ตัวอ่ะเดี๋ยวผมเอาแนวหน้าเป็น bruiser แล้วกัน อ่ะ4 bruiser ฮะต้นเกมนะครับส่วน damage ผมต้องปั้น Morgana จริงๆอ่ะ ผมเคยปั้นแล้วแล้วมันไม่ค่อยเกิดได้ Ghostly item มันก็มีโชจินมี Archangel เอาจริงก็ไม่เร็วนะครับ item ค่อนข้างได้อยู่กับ Morgana อาจจะขาดโมเดลโรเอามาช่วยเผาพื้นครับจะได้แบบ burn ได้เร็วมากขึ้นนะส่วน Hextech ครับเคยใส่คู่กับโมเดลโลฮะ heal ไม่ขึ้นเลย damage ไม่ถึงก็ต้องเลือกเอาฮะว่าจะใส่โมเดลโลหรือ Hextech และอีกชิ้นหนึ่งเป็น damage ฮะ Archangel ก็ได้หรือว่าไป Jewel Gauntlet ก็ได้นะครับเอา crit Augment ที่2นะครับมีเป็น Blacksmith Glove เดี๋ยวข้ามไปผมอยากลองปั้น Morgana ฮะยังไม่เคยใส่เป็น Archangel ให้เดี๋ยวลองใส่ดูว่า work ไม่ work ครับก็ได้มาเป็น Cybernetic Uplink นะครับได้รับฟื้นฟู mana ก็น่าจะช่วยให้ Morgana skill ได้เร็วมากขึ้นนะ Morgana skill mana อยู่ที่60นะครับใส่ Hextech ก็เลยไม่ค่อยเกิดฮะ skill แบบไม่ได้ถี่ขนาดนั้นอ่ะมาลองดูนะครับ Morgana ได้ Ghostly มาขั้นหนึ่งแล้วก็ Elite ก็ Ghostly นะครับแต่ไม่น่าเน้น Ghostly เท่าไหร่วันนี้เราจะเน้นทางเสกนะครับเสกมันจะได้ AP ให้ Morgana เนี่ยได้แรงมากขึ้นอ่ะลองดูโซจินแล้วก็ Archangel เน้น AP ให้ไปนะครับเดี๋ยวเสกให้ AP มาอีกฮะแล้วก็ Critical อาจจะต้องไปลุ้นเอาอะว่าจะมี Augment ไหมซึ่งถ้ามีผมว่าเกิดนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เล่นยากอยู่ ไดนาฮะเสกอีกหนึ่งตัวนะครับก็เปิดเสกได้สูงสุด4นะครับเปิดท่าไม่ได้ไม่มี emblem ครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมโคลนฮะออกไปแล้ว1คนเหรอเหลือ7คนเลยครับต้นเกมเลยเจอทีมโคลนมาเลยฮะอ่ะตอนนี้ครับวางพื้นโดน damage วิละ60กว่าๆนะฮะสำหรับ Annie ซึ่งมีต้านเวทอยู่ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับ Archangel ต้องเน้นแนวหน้าให้ยืนนานๆหน่อย ว่า Morgana มันเล่นยากตรงที่ว่า mana มันเยอะนะครับไม่เหมือนเซตเก่าๆที่เป็นซอนที่ skill วางพื้นเหมือนพื้นเขียวแล้วก็มีซิลโก้เป็นตอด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 นะฮะจะโหดอันนี้ผมว่ามันติดแค่ mana มันเยอะแค่นั้นเองและพื้นก็อยู่ได้แป๊บเดียวบางทีไม่โดนด้วยก็มี โอเคฮะตอนนี้ได้ Trickster Grasp มานะครับ2ชิ้นโดยโซอีเอนเคาน์เตอร์มอบมาให้นะครับก็เสริมแนวหน้าไป ลองดูนะครับสู้กับคนจริงๆและอันนี้จะเห็นภาพชัดอยู่ส่วนตะหลิวทำ Ghostly ก็ไม่น่าคุ้มฮะไม่แน่ใจทำอะไรเก็บไว้ก่อนอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับอัมเบรลครับเปิดมานี่ได้โล่มากว่าจะเข้าถึงเลือดจริงนี่คือแบบเสียฟรีไปแล้วฮะ1 skill ครับไม่เข้าเลือดสักเท่าไหร่แล้วก็อ่ะ skill ไปโอ้นู่นมี Dragon Claw ไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวลองดูให้สุดครับ ไอเทมมันก็ยังไปต่อตัวอื่นได้ฮะเดี๋ยวไปเอาคาถาเพิ่มเติมครับรอทำเป็นโมเดลโนมิคอน ก็มาช่วย burn ครับถ้าเจอกับตัวที่ HP เยอะๆก็คือได้ burn ได้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ลดฮิวด้วยก็จะละลายได้ดีครับเป็นของ combo กันกับพื้นนะฮะไดอาน่าฮะตัวที่2ครับหยิบมาฮะตอนนี้เสกผมเปิดไป3ส่วนโกสลี่อาจจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าได้ฮิวแต่พวกศัตรูอาจจะโดนแบบความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปนะแต่เท่าที่ลองเล่นมาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเน้นไปทางเสกแล้วกันแล้วก็อาจจะเอาลูเซอร์ออกดูซิว่ามีตัวอะไรน่าสนใจเข้าไปฮะมองไว้ก็เฮเวอรี่ได้ buff หลากหลายอยู่ฮะได้ buff AP ด้วยนะครับรอบนี้ฮะเจอกับฟอร์จูนนะครับอันนี้สู้ได้อยู่นะเพราะว่าเป็นฟอร์จูนเขาน่าจะเก็บ stack แนวหน้ายังยืนไหวครับก็สำคัญที่แนวหน้าฮะถ้าแนวหน้ายืนไหวแล้วเขาไม่มีล้วงก็ Morgana ได้เรื่อยๆ โอเคฮะไซล่า2ดาวครับไดอาน่า2ดาวตัวเสกเรา2ดาวครบเรียบร้อยเหลือเสกสุดท้ายก็5บาทดุนเลยวูคอง ก็วูคองเป็นเฮเวอรี่ฮะมาเปิดต่อได้ครับโกซี่เราก็เลยอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่ครับรอบนี้ฮะเจอกับเฟดฮะวางพื้นไฟโดนด้านหลังฮะวีละ70กว่าอาลียังไม่ตายครับก็ได้แค่เกือบๆแล้วก็นี่ฮะวางสุ่มไปหน่อยมาโดนแนวหน้าแทนครับก็ช่วยได้ฮะพอจะช่วยได้ในช่วงต้นเกมแต่ late game มันจะเล่นยากนะต้อง3ดาวถึงจะเก่ง อาเซียมาแอนนี่มาโอเคผมเริ่มได้ไอเดียมาก็คือได้เปิด Invoker นะครับและแอนนี่เนี่ยมันได้ฮิวจากการเผาแทบจะทุกอย่างเลยเพราะงั้นถ้าเราทำโมเดโลแอนนี่ก็จะได้ฮิวด้วยเห็นว่าอย่างนั้นนะ ต้องลองตอนนี้ได้โมเดโลเรียบร้อยแล้วฮะต้องลองฮะไม่เคยลองเหมือนกันแอนนี่กับ Morgana มาคู่กันแล้วก็ตอนนี้มีอาเซียด้วยฮะอาเซียก็มาช่วยสร้างทหารมาช่วยทำ damage ได้ฮะเอาโกซี่ครับออกขั้นหนึ่งฮะเหลือแค่ขั้นเดียวหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะแล้วก็ตอนนี้เวล8อาจจะสุ่มนะอาจจะสุ่มทำทีมกันหน่อยก่อนจะไป9อ่ะทำเป็นโมเดโลฮะได้เผา damage ก็ตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดศัตรูนะครับ 1% แล้วก็อาเซียเรามีกุนซูจะเหลือธนูก็เก็บไว้ก่อน ลิเลียฮะเดี๋ยวหยิบลิเลียมานะครับเก็บไว้เผื่อว่า Morgana มันไม่ไหวจริงมีลิเลียเป็นทางเลือกหนึ่งก็จะเป็นโชจินอาร์คแองเจิลโมเรโลอาจจะเปลี่ยนไปให้ตัวอื่นรอบนี้ก็เจอกับบาทครับบาท sniper มาวางพื้นไปไม่โดนบาทครับแต่โดน3ตัวอยู่แอนนี่นี่ก็ต้องรอแปลงร่างนะครับอ่ะแปลงร่างเรียบร้อยฮะได้ฮิวมาไหม ดูยากอยู่นะครับเพราะว่าเสกนี่ก็ได้ผลฮิวอยู่ไม่แน่ใจว่าที่ฮิวมานี่ของแอนนี่เองหรือว่าของโมเรโลฮะแต่ก็ยังไง Morgana ก็ใช้อยู่ดี Augment สุดท้ายฮะมีจิเวลโลตัสไหมเอ่ย skill จะได้ cri หน่อยนะครับGift from the Fallen ก็น่าสนใจนะถ้ามันนับทหารอาเซียเป็น unit 1ตัวแล้วถ้าทหารตายก็คือได้ buff มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆขอแค่อาเซียเสกทหารมาเยอะๆอยากได้ Hextech เลย อันนี้เราไม่มีฮิวนะครับ Morgana ไม่มีฮิวมีแต่ burn ก็อาจจะมีแค่ Annie ที่แบบว่ายืนได้นานสุดซึ่งถ้า Annie ยืนได้นานมากๆข้างหลังก็ได้ตีฟรีนะฮะอ่ะลีซินครับหยิบมาไม่แน่ใจไป Dragon Lord ดีไหมส่วนไซรัสลงไปเป็น fighter มันไม่แทงเท่าไหร่ นาวติลุสดีกว่า นาวติลุสเราจะได้คู่กับอิลาอินะฮะได้เปิดวอร์เดนมาขั้นหนึ่งได้ stun มาหน่อยโคสลี่ยังคงมีอยู่หายไปก็คือบริเซอร์หายไป เจอกับเฟดเลยครับเปิดมามีโล่เลยโหเจาะไม่เข้าดิแพ้อะไรที่เปิดมาแล้วติดโล่อย่างอัมเบรลอย่างเฟดอย่างนี้เปิดมาได้โล่ก็ไปคู่กับโอนะฮะเฟดโอกับเทสเน้นทางแนวหน้าครับซึ่งแนวหน้าตอนนี้เราก็หายหมดแล้วฮะเหมือนว่าจะไม่รอดอ่ะมีเป็นทหารของอาซีฮะมาช่วยแทงไว้ก่อนแต่ไม่ไหวอยู่ดีนะครับโอ้ซินด้าก็สายฮิวด้วยใส่เฮกเทคมาฮะฮิวให้ตัวที่แบบเลือดน้อยๆครับและตอนนี้อาเซียผมแตกแต่ก่อนตายคือเสกทหารมาให้ตัวหนึ่งอ่ะเรียบร้อย
None will escape my
ลิเลีย2ดาวพร้อมเปลี่ยนแล้วเนี่ย <laughs> ลิเลียพร้อมเปลี่ยนแต่เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนผมยังไม่แน่ใจว่า Morgana ถ้า2ดาวมันจะเก่งแค่ไหนและตอนนี้มีลิซันด้านะฮะลิซันด้าเอามาทำเป็นพอสเลนนะครับก็ได้ทำได้อยู่ตะหลิวคู่กับธนูไซล่าฮะ2ดาวมีออนไม่มีเบฮมอสอ่ะแต่เปิดมาได้ไดแอดนะครับก็จะทำให้อาเซียของเราได้ max HP เพิ่มอยู่
Come closer.
อ่ะเดี๋ยวดูแทงฮะแทงอะไร2ดาวก็ใช้อันนั้นฮะอีละอีตอนนี้เราไม่ได้ใส่แล้วอ่ะเพราะว่าโกซี่มันไม่ได้ช่วยอะไรลิซันด้าถ้าจะลงก็คือนู่นอ่ะเวล9เลยครับตอนนี้ต้องเล่นเนี่ยฮะหน้า4ไปก่อนเอาอะไรออกไม่ได้เลยฮะหน้า4หลัง4รอบนี้ก็เจอกับ sniper แอส2ดาวเรียบร้อยครับพื้นก็ไปวางตัวแนวหน้าซะอย่างนั้นฮะตัวแอสนี่ยิงสบายเลยครับพื้นไม่โดนเลยฮะอ่ะอาเซียครับสร้างฐานออกมาช่วยกัน damage นิดหน่อยแล้วแนวหน้าเขาหายหมดแล้วครับเฮ้ยชนะอยู่ชนะอยู่
None will escape my.
ว่าได้อาเซียได้ช่วย damage เลยครับถ้า Morgana คนเดียวไม่ไหวแน่นอนอ่ะ item ครับอาจจะต้องไปหยิบคาถาให้อาเซียเปิดมาเป็นกุนซู2อันเน้นความเร็วเข้าไป ยิ่ง skill บ่อยยิ่งดีครับก็เน้นความเร็วให้ skill ออกได้บ่อยนะฮะอ่ะกาลิโอครับไปแทนนาวติลุสนะครับมีเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวเลยฮะที่เหลือเอาออกไม่ได้ติดไดแอดติดอินวอเกอร์ติดเสกนะฮะสุ่มกันนิดหา2ดาวเพิ่มเติม ลิเลียอีกแล้วอ่ะ Morgana ไปไหนหมดก่อนคนเล่นก็ไม่น่าจะมีเล่นมาตั้งหลายรอบเลยครับแทบจะไม่เจอคนเล่น Morgana เลยนะฮะนับครั้งได้เลยให้เต็มที่ไม่เกิน5รอบ โอ้โหแล้ว Morgana ไม่มาจริงวะผมต้องการ2ดาวเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าผมหนีไปลิเลียเดี๋ยวมันจะมา <laughs> ซึ่งบอกเลยว่าถ้าขาย Morgana ใส่ Invoker 4นี่คือน่าจะเล่นง่ายกว่าด้วยนะฮะ Mystic ก็พร้อมจะเปิดได้อยู่มีนาติลุสขาดอีกหนึ่งตัวไปหาเอาก็ได้แล้วตะหลิวก็ไปทำ Mystic ได้ครับมันก็เล่นง่ายกว่าเยอะทำไมผมต้องมาลำบากเล่น Morgana ด้วยก็ไม่เข้าใจอ่ะลองดูนะครับอยากรู้ไงว่า2ดาวแล้วคือเธอจะแบกได้ไหมชิบิก็มาขอตัวในร้านค้าหน่อยอยากเห็น2ดาว ลิซานด้าตัวที่2ครับข้ามไปแล้วเนี่ยข้ามไปแล้วงั้นเดี๋ยวขายนาวติลุสแล้วกันนะครับขายนาวติลุสใส่ลิซันด้าถ้าลิซันด้า2ดาวเอาไปแทนกาลิโอนะครับ Morgana มาแล้วขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งครับไดอาน่าน่าจะไม่ต้องขึ้น3นะส่วนไซล่าเดี๋ยวมันจะ3ขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะอ่ะเรียบร้อย2ดาว Morgana มาดูกันว่า damage จะดีแค่ไหน อ่ะไซล่า3ดาวครับ เลิกสุ่มเลิกสุ่มไปสุ่มอีกทีดูนะฮะเวล9เลยครับรอบนี้ฮะเจอกับบาทฮะบาท sniper อ่ะวางพื้นโดนบาทสวยงามฮะหายไปครึ่งหลอดครับโอ้ก็ไม่เร็วเลยครับก็ดูดีอยู่ดูดีอยู่ถ้าวางโดนหลายตัวมันจะคุ้มนะครับอ่ะวางไปโดนตัวเดียวและตายทันทีครับเรียบร้อยฮะ ผมว่า Morgana น่าจะต้องปรับอะให้มันแบบว่าโยนไปหากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดไป skill หากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดไม่งั้นไม่คุ้มที่จะปั้นฮะตัว4บาทเลยนะ แต่นั้นก็จะติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเป็นแท้งใหญ่สุด <laughs> ข้างหลังมีตัวเดียวข้างหลังก็จะยิงฟรีเหมือนกันแต่ยังไง skill นี้โดนหลายๆตัวก็ดียังไงก็ดีกว่านะ อ่ะได้ Morgana เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเลยครับก็ผมยังไม่ได้ทำ item อีกชิ้นหนึ่งให้กับอาเซียเลยกำลังรอดูว่าจะมี item อะไรมาบ้างจะได้บิวถูกครับอ่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวไป Dragon Claw ก่อนแล้วกันครับต้านเวทเจาะต้านเวทอาจจะไม่มี Annie ต้องการ Dragon Claw ต้องการให้ Annie ถึกๆได้ max HP ด้วยครับได้ heal ด้วยฮะน่าจะคุ้ม แล้วมันก็จะเหลือเป็น กุนซูนาชอทูธนะฮะตะหลิวอาจจะไม่ได้ใช้แต่เดี๋ยวเวล9เราเอาลิซันด้าลงไปนะครับก็อาจจะได้ item ฟรีต้องลองดูกันว่าได้ค่าหรือเปล่า ตอนนี้ Annie ก็จะแบบว่ายืนได้นานมากๆครับได้ heal จาก Dragon Claw ได้ heal จากการเผาก็เดี๋ยวต้องหา item tank เพิ่มเติมให้กับ Annie ฮะรอบนี้ครับเจอกับเฟดนะฮะวางพื้นไปโดนแนวหลังอยู่โอเคฮะแนวหลังเคลียร์สวยพื้นอย่างนี้สวย damage หมดแล้วครับเหลือแค่นีโก้นะฮะและ Annie เราได้ heal เรื่อยๆครับ heal ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเรียบร้อย แล้วแต่ดวงฮะ Morgana วัดดวง <laughs> โอเคครับได้รับ Deathblade กับ Deathcap นะฮะก็จะมีตัวที่น่าใส่น่าจะลิเลียนะครับใส่ได้ช่วยเสริม damage ส่วน item กายภาพครับ Deathblade ตัวไหนตีกายภาพดีๆครับในทีมเวท ไซล่า 93 นะครับ AD เท่ากับกาลิโอเลยที่เหลือคือแบบโอเคให้ไซล่าแล้วกันฮะไซล่า 3 ดาว AD น่าจะดีสุดส่วนลิเลีย AD 70 นะครับให้ไซล่าไปครับ เต็มตัวไปเวล 9 ครับอยากลงลิซันด้าแล้วครับอยากหาของฟรีรอบนี้เจอกับเฟดนะครับเฟดเปิดมาสร้างโล่ฮะมีเฟดอยู่ 2 ทีมไซรัส2ดาวครับเป็น Thief's Glove ครับได้ Redemption มาช่วย heal ส่วนด้านหลังก็มีนู่นฮะซินด้าได้ heal ฟรีๆครับวงเราก็อยู่แต่แนวหน้าซินด้าแทบจะไม่โดน damage เลยครับแถมยังมีโล่อีกต้องเสียไป1 skill ฮะกว่าจะเจาะเลือดเขาได้ฮะอ่ะยังไงได้อยู่ได้อยู่ให้อาเซีย1ดาวเลยครับแบก
None will
โอ้ลิเลียไปอีกแล้วลิเลียน่าปั้นมากเลยนะครับจะ2ดาว2ตัวแล้วนะฮะมันน่าปั้นลิเลียจริงจัง รอบนี้ครับเจอกับแอสนะครับเป็น sniper มีเฟดนิดหน่อยด้านหน้าก็แทงมาเป็นวอร์เดนนะครับวอร์เดน4มีเซตมาแล้วครับตัว5 บาทครับโดดมาถึงลิเลียเลยฮะดูเหมือนว่าจะไม่รอดแนวหน้าผมแตกหมดครับก็จะมีทหารของอาเซียฮะช่วยแทงอีกหน่อยอ่ะขอทหารอีกตัวทหารอีกตัวก่อนตายไม่ได้สร้างครับเรียบร้อยแตกฮะ ไอเทมจริงๆมันครบแล้วแหละขาดไอเทมแท้งแต่ไอเทมแท้งก็คือไม่มีมีแค่ไททันงั้นก็อาจจะไปหยิบเป็นสัญลักษณ์โพสเลนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวล9เราจะได้เปิดขั้นหนึ่ง เว่ยวะเว่ยเว่ยไม่มีคนเอาเว่ยโอเคงั้นไปกลับไปสัญลักษณ์เลย <laughs> ถ้าผมได้เว่ยมานี่ผมมีลุ้นไอ้นี่เลยลิเลีย3ดาวครับอ่ะไปเวล9ฮะลงลิซันด้าไปครับแล้วก็โพสเลนเดี๋ยวให้ Annie ไปฮะได้ลดความเสียหายหลังจากใช้ skill อ่ะ Annie มาอีกตัวฮะ Annie นี่ก็ได้ลุ้น3ดาวเลยเนี่ยซาย่าราคานไม่เล่นข้ามไป Annie 2ดาว2ตัวได้เว่ยมาครับโอ้เว่ยเอาเว่ยไปลงแทนใครดีเว่ยหมดเวลาแล้ว ถ้าเราจะลงเว่ยแทนใครอะออนก็ติดไดแอดน่าจะกาลิโอได้อยู่แต่แนวน่าจะบาง <laughs> หรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งขาย Morgana ทิ้งไปเถอะ <laughs> แล้วก็ปั้นลิเลียแทนชีวิตน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยอะลองดูฮะผมอยากเล่น Morgana แหละตอนนี้ก็เสก3แล้วด้วยอาจจะไปเสก4ครับต้องรอวูคองก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่รอบนี้ก็เจอกับอัมเบรลฮะ Annie ยังไม่ตายว่ะได้ลดความเสียหายจากโพซาเลนนะครับได้ฮิวมาฮะแล้วก็โอ้โหเหลือยอริกสุดท้ายครับยอริกอักเมนด้วยนะฮะสายถึกๆมาครับลุมยิงครับไม่เข้าแต่เขาก็ฮิวไม่ได้นะฮะโดนลดฮิวไป Annie เราก็ถึกสวนกลับไปเหมือนกันอ่ะชนะไปฮะ กาลิโอเดี๋ยวลองออกมานะครับวูคองมาแล้วเนี่ยมันต้องเปิดวูคองว่ะต้องไป4เสกอ่ะลอง4เสก4เสกก็ยังไงก็ต้องแทนกาลิโอ ส่วนเว่ยนะฮะเว่ยมันต้องแทนลิเลียอย่างเดียวถ้าเราเล่น4เสกนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวลองคอนเทนต์ Morgana หน่อย4เสกก็เนี่ย Morgana เก่งให้ดูหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราหา Annie อีก2ตัวนะครับ3ดาวได้เลย อันนี้ต้องรอ4รอบน่าจะได้อยู่สักตัวหนึ่งอ่ะลองดูฮะ4เสก Morgana คุ้มค่ากับการปั้นหรือเปล่าวางพื้นไปหาด้านหลังครับแต่ติดโล่ครับละลายไปได้ไม่เท่าไหร่ครับโดนแนวหน้าไปก็ละลายไปนิดหน่อยครับแต่ damage อาจจะไม่ top เท่าตัวอื่นๆน่ะอ่ะแล้วตอนนี้ได้ item ฟรีมาแล้ว อาเซียมันสุดจริงว่ะ ลิซานด้า2ดาวนะครับโอเคฮะ item เป็นเข็มขัดก็จะสร้างเป็นไดแอดได้นะฮะแต่อยากได้โกสลี่สักขั้นหนึ่งอ่ะโกสลี่ต้องหาธนูนะฮะไหนๆใช้ Morgana แล้วเปิดโกสลี่ให้สักขั้นหนึ่งก็น่าจะดีเดี๋ยวรอดูว่ามีธนูไหมรอที่ลิซานด้า ตัวออกมาพอสมควรนะครับมี item ออกมาเดี๋ยวหา item ให้ลิซานด้าเพิ่มเติมฮะจะได้ skill ได้ kill หน่อยแล้วพอ kill ปุ๊บได้ค่าจะได้โอกาสได้รับ item นะครับอ่ะ Ionic Spark ครับเรายังไม่มีเลยลดต้านเวทกันหน่อยก็ให้ Annie ไปอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเป็น red buff นะครับ red buff ก็ได้เผานะ Annie ก็ได้ผลอีกดูรวมๆจากทีมแล้วนะครับทุกอย่างมันแบบสนับสนุน Annie มากกว่า Morgana เยอะเลยแต่ Morgana ตอนนี้ก็2ดาว2ตัวอ่ะลุ้นๆกันดูอ่ะ Annie อีก1ตัวฮะขาด Annie อีกตัวเดียวเท่านั้นได้มาปุ๊บก็รอ3รอบสบายๆแต้มมี34ถ้าไม่แพ้แตกไปก่อนก็น่าจะได้อยู่นะครับ ไม่เจอฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวเอาตังกลับคืนมาแล้วก็ลิเลียดึงมาดองครับรอบนี้ฮะเจอกับ sniper ฮะแอชก่อนหน้านี้แพ้ไปฮะพื้นไปไม่ถึงข้างหลังเลยครับวางแต่แนวหน้าตอนนี้พื้นไปหาอัลเฟฮะแอชก็ยังคงได้ฟรีอยู่และตีฟรีอย่างนานครับตอนนี้ Annie ผมแตกและแท้งผมหายแล้วฮะอ่ะรออาเซียสร้างแท้งเพิ่มเติมมาตัวนึงโอเคฮะอยู่หน้าแอชเลยเรียบร้อย สักทีครับออน2ดาวสักทีรอมันนานนานอ่ะมาสุ่มหา Annie ตัวสุดท้ายกันฮะสุ่มให้เจอก่อนที่เวยจะเสกออกมา โอ้โหไม่มีนาวติลุส2ตัวเลย ไม่เจอ ไม่มีจริงมีอาเซียเพิ่มมาอีกตัวฮะ ลิซานด้าอีกตัวงั้นก็เดี๋ยวขายลิเลียนะลิเลียไม่ได้ลงสักทีครับแล้วผมว่าเอาแค่ Annie 3ดาวก็น่าจะสู้ได้ทุกทีมนะครับอ่ะเอาตังมาสุ่มเพิ่ม ลิซานด้าจะ2ดาว2ตัวเลยฮะสุดยอดจริงๆรอบนี้ฮะเจอกับเฟดครับเปิดมาโล่อันนี้แพ้ทางจริงว่ะ damage ยิ่งน้อยๆอยู่ยังจะติดโล่อีกนะ Morgana บอกไม่ไหวไม่ไหวต้องรออาเซียถ้าอาเซีย2ดาวผมว่าน่าจะมาช่วยได้เยอะมากๆเลยตอนนี้ damage หลักอยู่ที่อาเซีย Morgana เหมือนจะเป็นตัวแบบช่วย burn ช่วย support วันนี้ปั้นเธอแบกทั้งวันฮะเหมือนจะแบกได้ไม่สุดเท่าไหร่ปั้นตัวอื่นน่าจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีทางเลือกจริงก็ลองใช้ดูนะครับมันคู่กับ Annie ผมว่าน่าจะดีอะตอนนี้ Annie ผมหายไปแล้วฮะแนวหน้าผมหมดแล้วเหลือแค่ลิซานด้าฮะกับตัวทหารของอาเซียและอาเซียก็แตกไปครับหมดฮะ ออนครับมา1ตัวครับและก็เจอเรียบร้อย Annie 3ดาวรอบต่อไปนะ ทีมสุดท้ายที่เราเจอครับเป็น7เฟสนะครับ3ดาวขึ้นมาเป็นโอเคโล่งใจนึกว่าตัว4บาทส่วนสัญลักษณ์ผมไม่รอละผมทำ Dryad ให้แล้วว่าจะทำโคซี่ให้ลิซันด้าไม่ยอมให้ธนู รอบนี้ชนะก็ได้แพ้ก็ได้ครับแต่รอบต่อไปผมจะมี Annie 3ดาวครับซึ่งน่าจะชนะได้นะส่วนทีมเขาครับก็จะขาดซินด้าอีกพอสมควรนะครับ4ตัวเลยค่อนข้างเยอะเว่ยก็ไม่มีช่วยสร้างตังก็หมดแล้วครับไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ก็ต้องรอดูในวงล้อรอบต่อไปนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเป็นยังไงครับไอเทมออกมาเต็มเลยฮะ <laughs> ทำ Dryad ปุ๊บไอเทมมาเต็มเลยแล้วสู้ไม่ไหวครับหนักเกือบเมื่อกี้อีกฮะ21แต้มไม่น่าหมดนะ เหลือ5ไอเทมชิ้นต่อไปก็เดี๋ยวเป็น Redemption แล้วกันนะครับเอามาช่วยฮิวสักหน่อยแล้วมีซินด้ามาเดินครับแต่ซินด้าขาดอีก4ตัวนะครับ4ตัวเลยถ้าหยิบมาก็เหลือ3แล้วมีเซตฮะหยิบมาก็ได้2ดาวอ่ะโอเคหยิบเซต ไปครับ Annie 3ดาวกันดีกว่า เลือดล้นๆตั้งแต่ยังไม่แปลงร่างเลยนะฮะแล้วก็พื้นบั๊กซะด้วยนะอ่ะธนูมาแล้วเนี่ยไม่ได้เปิด Ghostly ทำเป็น Dryad เรียบร้อยนะฮะมาสุ่มกันดูครับผมเอาเว่ยออกก็ได้นะเว่ยตอนนี้ไม่มีผลอะไรแล้วก็อ่ะขายไปใส่ลิซาด้า2ตัวไปเลยไปมีลุ้น3แล้วเนี่ย วูคองครับขาดอีกตัวหนึ่งวูคองเอาแล้วผมเผลอขายอาเซียและอาเซียไม่2ด้วยเผลอขายอาเซียไปเมื่อกี้จะ2อยู่แล้ว อ่ะลองดูครับ Annie 3ดาวแบกไหวหรือเปล่ามาลองดูกันฮะอันนี้เฟสยังคง7นะไป10ไม่น่าต้องหา emblem เพิ่มมาอีก1แล้วเลือด Annie นี่ heal ตาม max HP เลยครับคือการ burn การเผาของ Annie ที่ได้รับมาเนี่ยก็คือจะ heal ตาม max HP ฮะจากคอนคลอก็ heal ตาม max HP นะฮะ Annie ตีก็ได้ heal นะครับจากผสานเสกนะฮะกด Annie ไม่ลงครับ Annie มีคลั่งมาแล้วต่อไปถึงข้างหลังแล้วครับเรียบร้อยครับชนะไปฮะ ไปเลยแบกไปเลย Annie ปั้น Morgana ตั้งนาน Annie 3ดาว นี่คือ Morgana ที่ปั้นมานะครับก็เปิดเสกให้เต็มที่ละอาจจะแค่ skill ไม่ cri ถ้า cri จะแรงกว่านี้ไหมก็ต้องลองดูเนาะหรือว่าไม่มี Ghostly เกี่ยวว่า <laughs> โอ้โหเล่นยากจริงโดยรวมผมว่าไปเล่นตัวอื่นอาจจะแบบเล่นง่ายกว่าเยอะเลยลิเลียตอนที่ไม่ใส่ item หรือใส่ item ชิ้นหนึ่งนี่ก็คือแบบ damage เท่า Morgana 2ดาวเลยนะส่วนอาเซียฮะ1ดาวมาตลอดก็แบกได้ครับมีแค่กุนซูแต่ใส่กุนซู2อันกับนาชอทูธนะฮะเน้นความเร็วเน้นทหารแล้วก็คือน่าจะ combo คู่กับไอ้นี่ด้วย augment ตายได้ buff นะครับ Gift from the Fallen กับบีเซกมาช่วยเพิ่ม AP ให้ตัวแนวหลังครับอาเซียก็เลยแบบค่อนข้างแรงแม้ว่าจะใส่แค่ item ตีเร็วนะครับอ่ะโอเคไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง Over Top Up ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Over Top Up กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ